แต่ก่อนอาชีพเราทำไร่มันทำไร่อ้อย แล้วก็ทำข้าวกันนะครับผม ซึ่งพืชหลักตัวนี้ก็คือกว่าจะได้ผลผลิตมาก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับผม เราก็เลยหันมามองพืชตัวไหนบ้างที่ว่าจะตอบโจทย์ในจุดนี้พอดีมีน้องเขยที่อยู่ราชบุรีเขามาชักชวนให้ทำเรื่องของเมล่อน ตอนปีนั้นเราทำประมาณสักหมื่นต้น ผลผลิตที่เราได้ตกประมาณ สิบห้า ตัน มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนให้เราว่าเมล่อนนี่แหละน่าจะเป็นเศรษฐกิจตัวใหม่ในอาชีพเราได้ เพราะว่าเมล่อนระยะพืชมันอยู่แค่ประมาณ สาม เดือนมันก็ได้เก็บผลผลิต ไร่ขุนหลวงของเรานะครับผมเราก็ทำเมล่อนหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ญี่ปุ่นแท้พันธุ์ไต้หวันและพันธุ์ไทยนะครับผมจุดเด่นของเราก็คือเรื่องสีสันเรื่องรสชาติแล้วก็ความหอมนะครับผมและเรื่องความหวานด้วยของเราเป็นพื้นที่ดินทรายสามารถทำความหวานได้สูงทำง่ายแล้วก็สีสันเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ พอได้ปลูกเสร็จในระยะที่ว่าเราทำมามีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยสนับสนุนบ้างทางเกษตรจังหวัดทางเกษตรอำเภอเข้ามาสนับสนุนแล้วทีนี้ก็ส่งไปเรื่องคุณภาพก็ผ่านได้มาตรฐาน จี เอ พี เรียบร้อยทีนี้มกอชก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องว่าสินค้าคุณภาพของเราลูกค้าจะรู้จากของเราได้อย่างไรก็เลยได้หน่วยงานตัวนี้แหละมาทำเป็น คิว อาร์ Code ในการสแกนเพื่อจะได้ให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าแล้วก็รู้แหล่งที่มาของเราว่าผลผลิตของเราใครเป็นคนทำผลิตวันไหนแล้วก็จะจำหน่ายกันอย่างไรก็นี่แหละครับหน่วยงานของมกอชเป็นคนสนับสนุนจุดนี้ครับผม ลูกค้าก็จะสามารถเช็ค คิว อาร์ Code ตัวนั้นออกมาได้ซึ่งก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าที่จะสั่งซื้อกับเราว่าสินค้าตัวนั้นมันปลอดภัยมีมาตรฐานจริงแล้วก็มีหน่วยงานรัฐที่รองรับจริงพอได้มาตรฐาน จี เอ พี ปั๊บสินค้าเราก็สามารถไปนำเสนอต่อหน่วยงานรัฐหรือว่าต่อหน่วยงานชุมชนอะไรต่างๆได้ว่าสินค้าของเรามีคุณภาพแล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นครับผม ดี จี ที Farm มาช่วยในเรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วก็การตลาดออนไลน์มาช่วยให้เราขายในระบบออนไลน์ได้ เกษตรกรท่านไหนสนใจเกี่ยวกับระบบมาตรฐานนะครับผมอยากให้คนที่ทำแปลงผักแปลงผลไม้ให้ไปขอมาตรฐานนะครับผมมาตรฐาน จี เอ พี มาตรฐานอะไรต่างๆในการขายสินค้าของเราน่ะจะได้ขายง่ายแล้วก็ไปยื่นขอระบบ ดี จี ที Farm คิว อาร์ Test เวลานั้นลูกค้าซื้อสินค้าเราไปเขาจะได้เช็คได้ว่าสินค้าเราน่ะใครเป็นผู้ผลิตผลิตวันไหนออกเมื่อไรแล้วก็ติดต่อยังไงกับผู้ผลิตโดยตรงเพราะว่าเป็นช่องทางใหม่แล้วช่องทางที่ดีมากสำหรับการเกษตรทุกวันนี้นะครับผม